ความเป็นวัยรุ่นของเราเนี่ยมันเจ็บปวดจริง ๆ หรือเปล่า เพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวด เขียนโดยคุณคิมรันโด เดี๋ยวเราจะมาสรุปคร่าวๆให้ฟัง เราต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเราเนี่ยเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่มีความทุกข์ใจ กังวลใจ เครียด เครียดถึงงานที่ต้องทำในอนาคต ต้องรีบพัฒนาความสามารถของตัวเองตามที่ตลาดต้องการ ต้องแข่งขันกับคนอื่น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ในที่เนี้ยหรือบางทีอะมันมากเกินไปไง จนทำให้เราแบบกังวลใจหรือเครียดใช่ไหม และหนังสือเล่มนี้บอกไว้ว่า ไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนอะเราก็มีความทุกข์ใจและกังวลใจกันทั้งนั้น และเราต้องเรียนรู้ไปไม่มีวันสิ้นสุด ในช่วงวัยรุ่นตอนกำลังเรียนมหาลัยเนี่ย เป็นการเตรียมตัวพร้อมรับมือกับปัญหาชีวิตในฐานะผู้ใหญ่จริง ๆ และเป็นหนึ่งในหลาย ๆ กระบวนการที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าจะต้องทำอย่างไร จะต้องแก้ไขปัญหายังไง คุณคิมรันโดเนี่ยก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นอาจารย์ตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วล่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้เริ่มสอนพิเศษให้เพื่อนๆ แบ่งปันความรู้ มีความสามารถในการถ่ายทอด ความเป็นอาจารย์เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆ ยิ่งใหญ่ยังไง อย่างแรกคือความเสียสละ ความรับผิดชอบ และสามารถเป็นที่พึ่งพิงได้ ซึ่งเขามีความเชื่อว่ายิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่เนี่ย ตัวเราเนี่ยก็ยิ่งเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ได้สะสมประสบการณ์หลากหลายจากงานที่ทำ หนังสือที่อ่าน ได้มองเห็นความเป็นมนุษย์ในวิสัยทัศน์ที่ลุ่มลึกยิ่งขึ้น และอีกอันที่ชอบมากๆเลยก็คือ เขาเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า ผมเชื่อว่าคนที่ช่วยทำให้ความฝันของลูกศิษย์เป็นจริงได้ก็คืออาจารย์ที่ดี ดังนั้นจึงเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้น เพื่อเป็นแนวทางแก่พวกเขา การเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็คือความเจ็บปวดอย่างหนึ่งนี่แหละ ดังนั้นจงอย่าหวั่นไหวและยอมรับความเจ็บปวดอย่างเข้มแข็งไว้ ความเจ็บปวดเนี่ยในภายหลังเนี่ยก็จะกลายเป็นดังดอกบัวที่โตจากโคลนตม ชูช่อพ้นน้ำออกดอกผลิบาน งดงามและสูงส่งได้ Don't have a good day, have a great day.